สวัสดีพี่น้องชาวเฟซบุ๊ก ทุกสุผู้สุคนครับผม วันนี้เรามา โค่นต้นลองกองครับผม มัน บังต้นทุเรียนทำให้ทุเรียนไม่โตครับ ต้นเล็กครับผม นี่ครับต้นลองกองของเรา นี่ครับโค่นลงครับ ใหญ่ครับผม โค่นทิ้งครับผม เอาพวกต้นพวกอะไรไปเผาถ่านครับผม นี่ก็ต้นเงาะครับผมโค่นไปแล้วครับนี่ตอมัน นะครับ นี่ครับ ว่ามันบังต้นทุเรียนครับผมทำให้ทุเรียนไม่โต นี่ครับ นี่ครับเป็นพวกป่ามังคุดครับผม อยู่ หน้าสวนครับผม นี่คือ คุณเจ้าของช่องครับผม นี่ครับกำลังทำงานครับรับจ้างโค่นต้นลองกองครับผม ต้นเงาะครับ นู่นครับ สุดยอดครับผม งานวันนี้ครับผมไม่หนักเท่าไหร่ แต่เหงื่อเต็มหน้าเลยครับผม